นี่ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเล่บรรยากาศนะคะว่าเป็นมันผือคึกคักกันไหมโดยเฉพาะเทหาดใหญ่ค่ะไปเริ่มกันที่ข้าวแรงเลยนะคะต้องบอกว่าธนาคารกรุงไทยค่ะเข้ารวมกับเทศบาลนครหาดใหญ่นะได้เปิดจุดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันแรกนะคะก็มีผู้สูงอายุแล้วก็ประชาชนในเขตเทศบาลเนี่ยค่ะให้ลงทะเบียนกันอย่างคึกคักค่ะ นี่แหละค่ะน้องเศร้าหนุ่ยลงพื้นที่ไปเองเลยนะที่อาคารอเนกประสงค์สนามกีฬาจิระนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ซึ่งเป็นหน่วยบริการแยกของธนาคารกรุงไทยที่ได้รวมกับเทศบาลนครหาดใหญ่เปิดบริการประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะให้ได้เข้ารวมลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนี่แหละค่ะที่มีความเปราะบางแล้วก็ยังไม่เข้าถึงระบบเทคโนโลยีนะก็เลยทำให้บรรยากาศวันแรกเนี่ยเป็นไปอย่างคึกคักมีทั้งประชาชนและก็กลุ่มผู้สูงอายุเดินทางมาตั้งแต่หัวเช้าเลยนะเพื่อมารอลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเพื่อหวังว่าจะนำเงินจากโครงการเนี่ยไว้ใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการเขาก็เปิดเผยนะว่าสำหรับการลงทะเบียนคนนี้เนี่ยเป็นการลงทะเบียนไม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์แล้วก็เทหน่วยรับลงทะเบียนค่ะดังนั้นค่ะคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันหรือว่ายังไม่เคยมีบัตรนะจะต้องลงทะเบียนไม่ทุกคนถ้าหากว่ากรณีไม่มีครอบครัวหรือว่าสถานะโสดเนี่ยเขาบอกว่าสามารถลงทะเบียนได้โดยตนเองผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่า welfare ค่ะ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยไม่ต้องยื่นเอกสารที่หน่วยรับลงทะเบียนนะน้องด้า
ค่ะ
ส่วนกรณีคนที่ว่าลงทะเบียนมีครอบครัวหรือว่าคู่สมรสเนี่ยนะก็จะต้องนำเอกสารยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนอีกคนเนื่องจากว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาต้องแนบหลักฐานยืนยันหลายหลายข้อมูลค่ะ
อืม นอกจากนี้นะคะ กรณีผู้พิการหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงค่ะหรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะคะ กระทรวงการคลังเขายังเปิดช่องทางให้ประชาชนค่ะ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มโครงการ หรือว่าหนังสือมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมาลงทะเบียนแทนได้นะคะ
อืม
ขณะที่เสียงตอบรับของประชาชนต่างก็เผยถึงความดีใจที่รัฐบาลเดินหน้าช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยแล้วก็กลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเบี้ยที่ได้รับในแต่ละเดือนก็จะช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพได้มากนะคะ อีกทั้งยังเป็นการบริการของเจ้าหน้าที่ที่เป็นกันเองทำให้การลงทะเบียนเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วและก็สบาย ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องรอตรวจสอบคุณสมบัติข้อมูลอีกหนหนึ่งค่ะ ว่าตัวเองเนี่ยผ่านหรือไม่ค่ะ
อืมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะก็จะเห็นวันเร่งเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็คือการเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยยังอาจจะไม่ไม่ไม่เท่ากับคนวัยรุ่นเหมือนเรานะคะลองฟังเสียงคุณปาเลยค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อันนี้ ได้จ่ายได้กิน ทำหายกัน ไม่มีลำบากอะไรสักสิ่ง เรียบร้อยก็ทำ เป็นกันเอง โอ้เขาเล่ทางเฟซลูกได้รู้เขาพอประกาศตัวจัดกันมาเร็วๆเลยมาทำให้เร็วๆได้ได้ยันได้ได้เรื่องได้ใจเรา
ดีใจมากครับ บางบางครั้งความความความยากลำบากเนาะ เมื่อรัฐบาลเข้ามาช่วยส่วนตรงนี้ผมก็ดีใจมากครับ เออได้มาช่วยจุนเจือค่าใช้จ่ายครับมันก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งผมอยากเชิญชวนที่ พวกพี่พี่ป้าป้านะอาที่ยังไม่ได้ทำมาทำก่อนครับเพราะว่าเวลาก็เขาเขากำหนดเวลาวันวันวันที่อยู่ เขาต้องทำต้องทำตามตามขั้นตอนนะเนาะมาตามคิวฮะ เมื่อคือพูดง่ายๆว่าที่ผมพามาก็ถ่ายสำเนา สำเนาทะเบียนบ้านนะ แล้วก็บัตรประชาชน ข้อมูลเนี่ย
ไทยก็รวมกับเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะเปิดจุดบริการโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐค่ะที่อาคารอเนกประสงค์สนามกีฬาจิรนครเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึง
อืม ค่ะ
สิบเก้า ตุลาคม หกสิบห้า ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาตีแปดครึ่งว่าเช้านะไปจนถึงวันเย็นค่ะตีเซครึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองค่ะ
มาแล้วค่ะก็คือถ้าหากว่าใครที่ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะก็สามารถไปรวมลงได้ก่อนนะคะซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าลงปุ๊บจะได้เลยนะน้องด้าต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเราว่าเป็นคนจนจริงไหมท่านรายได้เนี่ยก็คือรายได้ที่ว่าเขาก็มีกำหนดมาว่ารายได้ต้องเท่าไรไม่ต่ำกว่าเท่าไรอันนี้ต้องไปลงกันได้นะคะส่วนใครที่บอกว่าอุ้ยมีลงทะเบียนคนละครึ่งอยู่ไม่ต้องห่วงค่ะสามารถลงได้ก่อนเพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยจะหมดก่อนนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อืม
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบไหมเนี่ยเขาจะใช้ปีหน้าประมาณตอนเดือนกุมภาค่ะ
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะเตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะสำเนาบัตรประชาชนหรือว่าอะไร
สำเนาทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านนะคะอะไรที่สำคัญก็พกๆไปก่อนนะคะเพื่อเพื่ออะไรนะคะ
อืม มาน้อง